สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้แขกจะมาทำวิธีตัดถุงอุจจาระหน้าท้องสำหรับผู้ป่วยและวิธีการใช้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่มีญาติป่วยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปให้โรงพยาบาลเปลี่ยนให้นะคะ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ แต่แขกก็ไม่ทราบว่าแต่ละประเทศแต่ละเมืองก็ใช้ไม่เหมือนกัน แต่ในวันนี้แขกจะเอาถุงอุจจาระหน้าท้องสำหรับคนป่วยที่แขกดูแลอยู่นะคะ มาให้เพื่อนๆดู เพราะว่าถุงอุจจาระหน้าท้องนี่มันมีหลายแบบนะคะทุกคน มีหลายแบบมาก แต่วันนี้แขกเอาในลักษณะของคนป่วยที่แขกดูแลอยู่มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาลงมือตัดก่อนนะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าถุงอุจจาระหน้าท้องเนี่ยเขาจะมีเบอร์ให้อยู่นะคะ ว่าเราจะต้องตัดเบอร์ไหน เราจะตัดเบอร์ไหนก็แล้วแต่ว่าแผลนะคะ แผลที่ผ่าตัดของผู้ป่วยมาเล็กหรือกว้างขนาดไหนนะคะทุกคนเนาะ เราก็ต้องมาตัดตามเบอร์ที่เขาเขียนให้มานะคะ แต่สำหรับคนป่วยที่แขกใช้อยู่นะ แขกก็จะตัดอยู่ที่ 38 นะคะ 38 เบอร์ 38 เพราะว่าแผลเขาไม่ใหญ่มาก แผลหน้าท้องเขาไม่ใหญ่มากนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูวิธีตัดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววิธีใช้เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะ ก่อนอื่นแขกก็จะตัดไปตรงนี้เลยนะคะ เบอร์ 38 แต่ตัดเล็กตัดใหญ่ก็แล้วแต่ว่าแผลของคนป่วยแต่ละคนว่ากว้างขนาดไหนเล็กขนาดไหนนะคะ เราก็จะตัดไปตามที่เขาขีดเส้นไว้ให้เลยนะคะ ต้องค่อยๆตัดไปนะคะทุกคน ตัดใจเย็นๆ ถุงลักษณะนี้นะคะถุงลักษณะนี้ใช้สำหรับแปะติดกับหน้าท้องเลยนะคะทุกคนแปะติดกับหน้าท้องเลย มันมีถุงหลายแบบนะแล้วแต่ว่า ทางโรงพยาบาล ที่ไปผ่าตัดมาเขาจะให้เราใช้ถุงอุจจาระหน้าท้องแบบไหนนะคะ โอเคอันนี้แขกก็ตัดออกมาแล้วนะคะทุกคน ตัดออกมาได้ลักษณะนี้ตามเบอร์ที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปสิ่งที่จะต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราแปะถุงหน้าท้องไป บางครั้งคนป่วยเขาจะมีผายลมแล้วมันจะมีลมใช่ไหมคะมันจะมีลมอยู่ข้างในเราก็ต้องป้องกันด้วยการขลิบเล็กๆนะคะเพื่อให้เป็นรูระบายอากาศนะคะทุกคน อย่าไปขลิบใหญ่มากนะคะเดี๋ยวเวลามีอุจจาระในถุงแล้วมันจะสกปรกเลอะเทอะนะคะขลิบแค่นิดเดียวเห็นไหมคะ แค่ขลิบแค่นิดเดียวเพื่อให้อากาศระบายออกมานะคะแต่ถึงเราจะขลิบให้ระบายอากาศออกมายังไงก็ช่างนะคะทุกคนแต่บางครั้งถ้าหากว่าเราแปะไปแล้วถ้าหากว่าคนป่วยมี การผายลมบ่อยๆนะคะแล้วก็มันจะมีอากาศข้างในใช่ไหมคะมันจะมีอากาศข้างในเราก็ต้องเปิดถุงนะเดี๋ยวจะบอกวิธี อันนี้พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะทุกคนตัดเสร็จแล้ววิธีการที่จะเอาถุงอุจจาระหน้าท้องนี่ไปแปะกับหน้าท้องแปะแผลให้คนป่วยได้อะไรได้นะคะก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดแผลให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ทำความสะอาดด้วยน้ำยาแล้วแต่ว่าใครจะใช้น้ำยาแบบไหนเนาะน้ำยาก็ทางโรงพยาบาลเขาก็น่าจะบอกมานะคะเนาะว่าควรใช้น้ำยาแบบไหนทำความสะอาดปากแผลของผู้ป่วยนะคะเนาะถุงแบบนี้ใช้แปะได้2วันต้องเปลี่ยนที2วันหรือเต็มที่3วันต้องเปลี่ยนนะคะแต่บางทีนะคะแต่มันก็มีแต่นะคะบางครั้งที่เราแปะไปแล้วถ้าหากว่าเราไม่คอยเอาอากาศออกนะคะเอาอากาศ เนาะเวลาที่มันมีอากาศอยู่ข้างในเยอะๆมันก็จะทำให้ถุงเราพองพองแล้วนะมันก็จะปริได้นะคะไม่ใช่ว่าถุงนี้ปริแตกนะคะเนาะกาวที่แปะติดกับหน้าท้องนี่แหละ กาวที่แปะติดกับหน้าท้องนี่แหละค่ะมันก็จะปีออกมาอันนี้มันเป็นกาวทุกคนเห็นไหมคะ แต่เวลาที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ที่เราจะเอาไปแปะนะ เราก็ควรเนี่ยจะดึงตรงนี้นะคะเนี่ยเขาจะมีลูกศรให้เราดึงตรงนี้ออก เนาะดึงตรงนี้ออกมันก็จะมี นะ นี่ไงถ้าเราดึงออกมาตรงนี้ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ตรงนี้มันจะเป็นกาวนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นกาวเนาะเราก็พอดึงกระดาษอันนี้ออกเราก็เอาไปแปะกับหน้าท้องคนป่วยแต่วิธีการแปะนะคะทุกคนเนาะวิธีการแปะบางคนก็ ทำไม่เหมือนกันแต่ในลักษณะของแขกนะคะที่แขกดูแลคนป่วยอยู่คุณหมอเขาจะสอนแขกนะคะว่าเวลาแปะนะให้เราพับครึ่งถุงนี้ลงมานะคะ ให้เราพับ ครึ่งลงมาให้มันเท่ากันให้ตรงกลางนี้ ครึ่งหนึ่งนะคะเวลาที่เราแปะนะเราก็เอาตรงนี้ไปทาบนะคะกับแผลของผู้ป่วยให้มันอยู่ครึ่งแผลนะคะทุกคนให้อยู่ครึ่งแผลแล้วเราก็ถึงจะกางออกมาแล้วก็แปะนะเวลาแปะเราก็ต้องรีดรีดรีดเพื่อให้กาวมันติดหน้าท้องให้ดีๆนะคะทุกคนเนาะถ้าหากว่าเราไม่เอามือรีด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 เหมือนกับเราเวลาเราแปะวอลเปเปอร์หรือว่าแปะอะไรอย่างนี้แหละค่ะเหมือนกับแปะไอ้ที่ฟิล์มโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆทำนะคะค่อยๆรีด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 ไปให้รอบวงนะคะให้กาวมันแปะติดกับหน้าท้องเป็นอย่างดีนะคะทุกคน นี่อันนี้คือวิธีใช้ สมมุติว่าถ้าเราแปะไปแล้วเวลาจะทำความสะอาดถุงอุจจาระหน้าท้องทำยังไง อันนี้มันจะเป็นตัวล็อกนะคะทุกคน ตัวล็อกข้างล่างนะเราก็เปิดตัวล็อกออกมานะคะ เวลาใช้แล้วก็ต้องล็อกให้มันเข้าที่นะไม่งั้นอุจจาระมันก็จะไหลออกมาเลอะเทอะนะคะ นี่มันเป็นตัวล็อกแบบนี้สมมุติว่าเราแปะถุงอุจจาระหน้าท้องให้คนป่วยไปแล้วเราแปะในลักษณะนี้ใช่ไหมคะ แล้วตรงปลายนี้ทุกคนจะเห็นไหมคะ เวลาที่เราจะทำความสะอาดเนาะถ้ามีอุจจาระข้างในเพราะว่าถุงมันใช้เวลา2วันหรือ3วันเปลี่ยนทีนะคะ นี่อันนี้เวลาที่เราแปะหน้าท้องให้คนป่วยเสร็จแล้วเราก็เอาตัวล็อกนี่ค่ะ ตัวล็อกมาใส่แบบนี้นะคะ เนาะตัวล็อกนะคะมาใส่แบบนี้ แล้วแต่ว่าบางคนจะใส่แบบไหนอะไรแบบไหนนะคะ นี่ เวลาที่เราใส่ไปแล้วคาดทับไปแล้วใช่ไหมคะคาดทับไปแล้วเราก็ล็อก นะคะ ล็อกปิดให้แน่นค่ะนี่แหละ เห็นไหมคะเราล็อกปิดให้แน่นนะคะล็อกปิดให้แน่น นะคะแล้วเวลาที่เราจะทำความสะอาดเราก็ใช้มือปิด เปิดล็อกอย่างนี้มา เปิดล็อกแบบนี้มาแล้วมันจะมีเราก็ควรจะมีกระมังเล็กๆเพื่อรองอุจจาระของคนป่วยนะคะเนาะเพื่อเอาออกแล้วก็จะทำความสะอาดแบบไหน นะใช้สลิงนะคะที่ใหญ่ๆอ่ะดูดน้ำขึ้นไปแล้วก็เอามาฉีดล้าง ตรงนี้ค่ะฉีดล้างข้างในเขาจะไม่ให้ฉีดน้ำขึ้นมาถึงข้างบนนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะโดนแผลของผู้ป่วยนะคะทุกคนเราจะล้างเฉพาะบริเวณแค่ไม่เกินตรงนี้นะคะล้างถุงข้างในใช้สลิงค่ะสอดเข้าไปแล้วก็ล้างทำความสะอาด แต่ว่าการทำงานทุกครั้งทุกคนก็ต้องใส่ถุงมืออยู่แล้วใช่ไหมคะ ต้องใส่ถุงมือต้องเซฟตัวเองนะคะเนาะอันนี้แหละพอเราล้างเสร็จเราก็ปิดล็อกเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ปิดล็อกเหมือนเดิมนะใส่กะระยะให้มันดีแล้วก็ล็อกเหมือนเดิมนะคะกะให้มันดีนะคะแล้วก็ ปิดล็อกเหมือนเดิมค่ะ นี่แหละลักษณะการใช้งานนะคะทุกคนแต่ถ้าเวลาที่เขามีอากาศข้างในเยอะๆรูที่เราคลิปไว้เล็กๆมันระบายไม่ทันเราก็ต้องมาถอดตัวนี้เหมือนกันค่ะถอดตัวนี้นะเพื่อไล่อากาศในถุงออกให้หมดค่ะนะคะ อันนี้แหละ ก็คือ สำหรับคนป่วยนะที่ป่วยใช้ถุงอุจจาระหน้าท้องแบบนี้นะเขาจะให้ทำความสะอาดถุงอุจจาระหน้าท้องอยู่ที่2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงครั้งนะคะ เวลาทำความสะอาดถุงนี้ก็แค่น้ำเปล่าธรรมดานี่ค่ะดูดสลิงเอาใส่สลิงขึ้นมาดูดขึ้นมาแล้วก็เอามาทำความสะอาดนะคะทุกคนเนาะต้องมีกระมังเล็กๆเพื่อรองอุจจาระนะคะ นี่แหละ สิ่งที่นำมาแบ่งปันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆนะคะที่มี ญาติป่วยเกี่ยวกับผ่าตัดลำไส้แล้วไม่สามารถถ่ายอุจจาระทางทวารหนักได้เขาก็ต้องใช้ถุงหน้าท้องแบบนี้ถ่ายอุจจาระทางหน้าท้องนะคะทุกคน เนาะแล้วก็อย่าลืมนะว่าตัดถุงตัดเบอร์ถุงปากถุงเรียบร้อยแล้วต้องคลิปทุกครั้งนะคะทุกคนต้องคลิปเพื่อระบายอากาศทุกครั้งนะคะการทำความสะอาดแผลนะต้องทำความสะอาดให้ดีนะคะแล้วมันก็จะมีเคล็ดลับมันไม่ใช่เคล็ดลับอะมันจะมีอีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าผู้ป่วยนะถ้าเราใช้ถุงอุจจาระหน้าท้องแบบนี้แปะกับหน้าท้องเขา เนาะ มันก็จะมีทำให้ผิวหนังน่ะ ผิวหนังแบบแสบหรือว่าเป็นแผลแดงๆ หรืออะไรอย่างนี้นะคะเนาะ ทางโรงพยาบาลหรือว่าร้านขายยาเขาจะมีแบบสเปรย์นะคะ สเปรย์ฉีดนะคะ เอาสเปรย์ฉีดก่อน แล้วก็พัดหรือว่าเป่าให้แห้งก่อนถึงเอาถุงอุจจาระหน้าท้องอันนี้แปะเข้าไปนะคะทุกคน อย่างที่แขกบอกนะคะว่าถุงอุจจาระหน้าท้องมีหลายแบบนะคะ วันนี้แขกก็เอาในส่วนที่แขกใช้กับผู้ป่วยที่แขกดูแลอยู่มาให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆ น้องๆ ที่มีญาติพี่น้องป่วย หรือว่าคนไหนที่ดูแลอย่างต่างประเทศอย่างนี้ ส่วนมากเขาก็จะทำกันที่บ้านอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลเปลี่ยนให้นะคะ ที่นี่เขาก็จะทำเองนะคะ ทำเองเนาะ ต้องเรียนรู้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ